ต้อนรับกลับมาสู่ตู้ทดลองเลี้ยงตู้ 24 ของเรานะฮะหลังจากผ่านมา 17 วันนะครับ ถ้าจำกันได้นะฮะเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วนะครับ ผมคิดว่าตะไคร่น้ำเขาเริ่มลดลงนะผมก็เลยเอาสาหร่ายมาลองเลี้ยงนะครับแล้วผมก็ไปต่างจังหวัดมา 3 วันไม่อยู่บ้านเลยนะครับ กลับมาก็ถึงขั้นตกใจเพราะว่า ตะไคร่น้ำเขากลับมาบูมแล้วก็คลุมสาหร่ายไปหมดนะฮะ ก็ ยังอยู่ในระดับที่ยังพอรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลองค่อยๆดูสภาพไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ถึงเป็นเหตุผลที่ อยากให้เพื่อนๆที่ตั้งตู้ใหม่นะครับก็ พยายามสังเกตตู้ดีๆนะครับเพราะว่าก้นตู้บางชนิดนะ เวลาเอามาเลี้ยงนะครับรวมถึงสาหร่ายแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดตะไคร่เนี่ยเขาคลุมแบบนี้นะ มันจะไปรบกวนการสังเคราะห์แสงของเขานะครับมันก็จะเกิดการสูญเสียได้นะฮะแต่นี่มันเป็นสาหร่ายเนาะผมก็แบ่งๆเอามาทดลองเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมก็เลยวางแผนนะฮะว่า จะลองเอา ปลาสอดดำมาลองเลี้ยงดูนะครับแต่เนื่องจาก วันนี้มันเป็นวันที่17นะครับ มันเพิ่งผ่าน2สัปดาห์เข้าสู่สัปดาห์ที่3นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมโมเนียเขาจะ เริ่มลดลงแต่ยังไม่หมดนะครับก็จะยังมีไนไตรท์กำลังพุ่งขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงขออนุญาตนะฮะถ่ายน้ำ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายตอนนี้เพื่อเตรียมระบบนะฮะจะเอาสิ่งมีชีวิตเอามาลงนะแม้ว่าปลาสอดดำเขาจะทนไนไตรท์นะครับแต่ก็ช่วยเขานิดนึงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากนี้เนี่ย เราจะทำการไม่ถ่ายน้ำเนาะ เราจะเริ่มทำการ dosing กันนะครับก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ย เราปล่อยให้ระบบเขาทำงานไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีผลนะทำให้แร่ธาตุในน้ำเนี่ยเขาเริ่ม ไม่สมดุลกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายน้ำ ครั้งนี้จะเป็นครั้งใหญ่ๆเลยนะเพราะว่ายังไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับก็จะถือโอกาสถ่ายน้ำเนี่ยประมาณ 50% นะฮะก็ตู้นี้ น่าจะประมาณ50 ลิตรนะครับผมอาจจะถ่ายน้ำประมาณสัก 24-25 ลิตรนะก็ 6 4 24 ก็ ขวดน้ำ6ลิตรนะ4ขวดนะครับผมเพื่อเตรียมระบบนะแล้วก็จะได้ลดแอมโมเนียที่ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็ ลดความพีคหรือความเข้มข้นของไนไตรท์ลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลาสอดดำมาลองเลี้ยงกันดูนะฮะ ทำการถ่ายน้ำที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณ4ขวดนะฮะก็24 ลิตรอย่างที่ว่านะครับ คราวนี้ผมก็จะมาวัดเค็มนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 33 34 35 แถวๆนี้นะฮะอันนี้ของผม32นะครับ ก็อ่อนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เอาละตอนนี้เนี่ยเราทำการเตรียมตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเริ่มเอาปลาสอดดำนะฮะลงมาทดลองเลี้ยงเพื่อหวังให้เขาควบคุมตะไคร่น้ำให้ผมนะฮะ แต่เนื่องจาก ผมเพิ่งถ่ายน้ำไปปริมาณค่อนข้างเยอะนะ 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะรอสักประมาณสัก24ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับแล้วค่อยเอาปลาสอดดำลงมาเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เอาปลาสอดดำมาเลี้ยงผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับผม หลังจากนี้นะครับ เราจะเริ่มทำการโดสทุกวันแล้วนะเริ่มแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเลือกกันครับว่าเราจะโดสวิธีไหนดีนะครับ เนื่องจากนะครับตู้นี้เราจะเป็นตู้ที่เราจะไม่ได้ถ่ายน้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการโดสค่านะครับ ถ้าเป็นวิธีโดยปกติที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมจะเอา แร่ธาตุหลักๆเนี่ยเอามาผสมใช้เองนะครับ จุดอ่อนตรงนี้เนี่ยมันจะต้อง วัดไปเติมไปอ่ะจริงๆแล้วน่ะการโดสเนี่ยมันจะต้องวัดไปเติมไปทุกวิธีแหละนะครับแต่ถ้าเราจะต้องมานั่งวัดกันเรื่อยๆเนี่ยมันก็ผิด วัตถุประสงค์หรือหัวข้อที่ว่าตั้งตู้ทะเลอย่างง่ายใช่ไหมฮะโดยที่โจทย์เรา ก็ต้อง ไม่ถ่ายน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแลดูว่า ไอการที่จะเอาแร่ธาตุต่างๆเอามานั่งผสมใช้เองทีละตัวเนี่ยผมก็เลยกลายเป็น มองว่ามันยากเกินไปนะครับ
อันนี้คือที่ผสมเองใช่ไหมมี
อันนี้ที่ผสมเองอ่ะเนี่ยแมกนีเซียมนะครับแล้วก็
KH แมกนีเซียม
แคลเซียมนะ ไอ้นี่แมกนีเซียมแคลเซียม KH นะครับเราก็จะมีตัวพวกนี้ในการวัดค่าน้ำนะครับนี่คือค่าน้ำหลักๆนะ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องเอาพวกแร่ธาตุเสริมอ่ะเขาเรียกว่าแร่ธาตุรองนะครับเอามาผสมใช้ด้วยนะก็เริ่มยุ่งยากแล้วนะฮะ ในกรณีแบบนี้นะครับผมก็เลยขออนุญาตนะฮะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะฮะเพียงแต่ว่ามันค่อนข้างเหมาะสมกับโจทย์ของเราพอดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบ C balance ก็คือหมายความว่า เขาจะ balance ค่าแร่ธาตุทุกอย่างให้นะครับแล้วก็จะมีโดสแบบ Daily คือโดสทุกวันทุกวันตามค่าที่เขาบอกเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้นะครับแล้วเขาก็จะมีพวก ธาตุรองให้เราด้วยนะ ชนิดต่างๆนะครับก็จะมีA กับ B วิธีการใช้นะครับผม ก็คือเราก็ จะเติมน้ำ RO นะครับคือเขาก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยเป็นส่วนผสมแบบนี้มาให้นะไอ้นี้คือเขามีให้อยู่แล้วนะครับก็จะมีพวกแร่ธาตุอะไรของเขาแหละนะ แล้วเราก็จะเติมน้ำ RO นะครับควรจะต้องเป็น RO นะหรือ RODI เลยก็ดีนะครับแต่ RO เป็นอย่างน้อยนะถ้าเกิดเราเอาพวกน้ำประปาหรือน้ำที่มีแร่ธาตุนะครับใส่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำปฏิกิริยากันนะแล้วมันจะเป็นตะกอนไปหมดนะฮะ
เป็นแบบฟุ้งๆขุ่นๆใช่ไหม
เราก็จะ มันก็จะเป็นตะกอนอะเป็นก้อนเป็นผลึกนะครับแคลเซียมเนาะ เปิดฝาออกมานะครับเราก็แกะซีลออกนะครับแล้วก็เราจะทำการเติมน้ำ RO ลงไปนะสำหรับของผมเนี่ยผมจะเติมน้ำจนถึงขีดตรงเนี้ยจนถึงเขาเรียกว่ามันจะเป็นคอของเขาอ่ะเป็นขอบของเขานะตรงนี้นะครับ
ขอบ อ๋อขอบ คือยังไม่ต้องเต็ม
อันนี้ น้ำ RO นะ เราก็เติมลงไปครับ เราก็จะเติมน้ำถึงไอ้ขอบนี้นะครับ แล้วเราก็
เห็นไหม
ทำการเขย่าให้เข้ากันนะครับก็ ทำทั้ง part A นะครับและ part B นะครับ part A เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแมกนีเซียมแคลเซียมนะครับ ส่วนในนี้ผมผสม part B ก่อนเนาะมันจะเป็นของ KH นะครับ ก็เขย่าจนเข้ากันนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ12ชั่วโมง
อ๋อ
ถึง24ชั่วโมงนะก่อนนำไปใช้นะครับ หลังจากที่ผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาดูว่าเราจะใช้ยังไงนะครับขอผมอ่านก่อน เขาว่านะฮะ5มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำในระบบต่อน้ำในตู้75ลิตร ก็แสดงว่า75หาร5เท่าไหร่อ่ะ5 1 5ก็คือ15น้ำในตู้15ลิตรนะใช้ไอเนี้ย1มิลลิลิตรนะครับไอนี้ของเรามัน50ลิตรมันก็4ไหม4ป่ะ ไม่ถึง4ดี ประมาณ3มิลลิลิตรครึ่งแถวแถวนี้เนาะ ไม่รู้นะประมาณ3มิลลิลิตรแล้วกันนะ จนถึง4มิลลิลิตรนะครับก็จะใส่เท่าๆกันนะครับทั้ง A ทั้ง B นะก็คือสมมุติว่าตู้นี้ผมจะใส่3มิลลิลิตร ผมก็จะต้องใส่ A 3มิลลิลิตร
แต่แข็งเลย
นะครับแล้วก็จะใส่ B 3มิลลิลิตรคือเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าของเขามันจะเป็น balance กันนะฮะ เนื่องจากไอ้แบบนี้เนี่ย มันจะตวงค่อนข้างลำบากนะครับ คุณบ๊วยเขาก็เลย เอาขวดแบบนี้มาให้ผมยืมใช้นะฮะ
ขวด ขวด dropper
เป็นขวด dropper ใช่ไหมไอ้นี้ก็จะเป็น100มิลลิลิตรนะฮะผมก็จะแบ่งมาเนี่ยเป็น A
อือฮะ
นะ100มิลลิลิตรนะฮะแล้วก็ไอ้ด้านในหลอดหยดนะครับเขาก็จะมีเหมือนแบบเนี่ย เป็นมิลลิลิตรบอกด้วยนะ เพราะฉะนั้น เราก็จะหยดใส่นะครับอันนี้ผมเอา ไอ้ที่ผสมทิ้งเอาไว้แล้วอ่ะของเก่านะครับผมเอามาใส่นะฮะเดี๋ยวผมจะมาหยดให้ดูกันนะครับก็คือเวลาเราหยดนะครับเราต้องหยด A กับ B แยกกันนะฮะแล้วเวลาหยดเนี่ยให้หยดลงไปตรงปั๊มคลื่นนะครับหรือตรงไหนก็ได้ที่กระแสน้ำแรงๆนะ ครับ
เช่นปั๊มนี่
แต่ถ้าตรงนี้ผมก็คงต้องเนี่ยต้องปั๊มตัวนี้มันอยู่ที่เดียวแล้ว
ปั๊มตัวนี้
นะครับก็เอาเป็นว่า ตู้นี้ ผมจะโดสสัก
50
วันละ3มิลลิลิตรแล้วกันเนาะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี้ผมจะเติม A ก่อนนะครับ ก็บีบจุกเนาะแล้วเขาก็จะดูดขึ้นมา มันได้ไม่ถึง1มิลลิลิตรอะแม่ มันได้ประมาณ
ว่า
0.75 นะ
ก็ประมาณ3รอบ
เนี่ย 0.75 0.8 แถวๆนี้เนาะ
อือฮึ
เราก็จะใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราหยด A ไปแล้วนะครับเราก็ทิ้งระยะเวลานะฮะให้ Wave Maker หรือระบบของเขาเนี่ยทำการผสม A ไปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก็อาจจะเว้นระยะเวลา คือเขาก็ไม่ได้บอกอะเนาะแต่ว่าก็ประมาณสัก 15 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าผิดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับอันนี้ผมผ่านมาประมาณสัก15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองหยด B ให้ดูกันนะฮะB เนี่ยตามปกติแล้วเวลาเราหยดเนี่ยนะครับ เขามันจะเป็นหมอกหมอกนะเป็นขุ่นๆนะครับนะสังเกตนะครับ เห็นไหม จะเป็นสีขาวๆหมอกๆขุ่นๆ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่เขาจะเป็นสีหมอกๆแบบนั้นนะ2แล้วเนาะ3ผมดูดขึ้นมาได้ครั้งละ 0.8 นะครับก็8 4 32 ก็อยู่ประมาณ 3.2 มิลลิลิตรโดยประมาณนะฮะ มีความรู้สึกว่า dropper เขาไม่ค่อยแม่นนะ เอาเป็น syringe น่าจะดีกว่าหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆ
ค่อยพัฒนา
พัฒนาต่อไปแล้วกันเนาะอันนี้เอามาหยดเพื่อให้มันง่ายหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เป็นอันเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการโดส AB แบบเมื่อกี้นะฮะก็ผมจะโดสประมาณนั่นแหละวันละประมาณ3มิลลิลิตรแถวๆนั้นทุกวันนะครับโดยที่จะไม่ได้ถ่ายน้ำแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้วัดค่านะแล้วมาลองดูกันว่าจะหมู่หรือจะจ่านะครับ ตอนนี้ผมก็จะรันระบบแบบนี้นะครับ ตีต่อไปอีกสักประมาณสัก 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วผมก็จะเริ่มเอาปลาสอดดำลงมา แล้วก็หวังว่าเขาจะรอด และเขาก็จะกินตะไคร่น้ำอันนี้ให้เรานะครับผมถ้ายังไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรอัปเดตนะฮะผมจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ